สวัสดีครับ ก็ในบทนี้นะครับ เราก็พูดถึงเรื่องของพาย พายเกิดจากอะไรอ่ะ ทำไมต้องเอาพายไปเกี่ยวกับ สมการที่เราเรียนด้วย พายเหรอ เกี่ยวกับครึ่งวงกลมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เกี่ยวกับวงกลมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วพายเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นผู้คิดค้นพายขึ้นมา ทำไมจะต้องมี 3.14 หรือ 22/7 ในบทที่เราเรียนด้วย มันน่าแปลกตรงนี้นี่เอง เรามีวงเวียน เรามีสิ่งที่จะสร้างวงกลม ดินสอ เราจะทำวงกลมกัน พายเกิดขึ้นจากอะไรนะ ทำไมเขาต้องเอาพายไปเกี่ยวอะไรกับวงกลม หรือว่า พาย ช่วยอะไรกับวงกลม เรากำหนดค่าพาย จากสิ่งเหล่านี้เหรอ สิ่งเหล่านี้เหรอ ตรงนี้คือพาย ไม่ใช่นี่นา ถ้าพายจากตรงนี้ สมการคงใช้งานไม่ได้แน่เลย สมการคืออะไรล่ะ อ้อยกวานพิวัตกรรมอาจจะไม่รู้ แต่ก็พยายามที่จะทำให้รู้ พายจะต้องเกี่ยวอะไรกับ สิ่งที่เป็นวงกลม สิ่งนี้ ตั้งแต่ทำโจทย์มา เรียนรู้คณิตศาสตร์มา จะต้องมีค่าพายเกี่ยวกับวงกลมตลอด แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันเคยถูกใช้งานจริงไหม เคยถูกอธิบาย ว่าเกิดจากอะไร นี่คือหน่วย เซนติเมตร หน่วยย่อยของเซนติเมตรคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้ คือมิล 1 มิล 2 มิล 3 มิล 4 มิล 5 มิล 6 มิล 7 มิล แล้วก็ 1 เซนติเมตร นี่คือหน่วยของ เซนติเมตร หรือเมตริก พูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราจำเป็นต้องหาค่าพาย ชมรมพิวัตกรรม จะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทุกๆอย่าง ผม ว่าที่ร้อยตรีไกรฤกษ์เสวนา ชนะสิ่งประดิษฐ์ก็คือสเก็ตบอร์ด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ แต่ตัวนี้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับ ก็คือ มีจุดมุ่งหมายของชมรมก็คือ เราจะทำให้ ผู้ที่ไม่เข้าใจเรื่องฟิสิกส์เรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องเคมี เรื่องชีววิทยา เรื่องคณิตศาสตร์ ที่ ไม่ใช่การท่องจำ ให้เข้าใจถึงลึกซึ้งขนาดที่ว่า ต้นเหตุและสาเหตุทำไมเขาจะต้องทำ ทำไม ไซน์ cos tan cosec sec cos สร้างขึ้นจากอะไร ทำไมเขาต้องเอ่ยถึงตลอดเวลา หรือว่ามันเป็นสูตร ถามว่าไอ้คำว่าเป็นสูตรคืออะไร สูตรก็คือสูตร อาจารย์ให้มา แต่ต้นปัญหาของสูตรคืออะไร ไม่มีใครรู้ เศษ1/2คูณฐานคูณสูง ก็บอกว่าสูตร นั่นคือสูตร เศษ1/2คูณฐานคูณสูง มันเกี่ยวกับอะไรล่ะ มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับ สามเหลี่ยมเหรอ ใช่ สามเหลี่ยมมาถูก แต่ถามว่า มันมีที่มาอย่างไร เกิดขึ้นเพราะอะไร สิ่งที่เราจะเรียนรู้ก็คือ สิ่งที่เป็น สามมิติ มิติที่คุณยังไม่รับรู้ มิติที่คุณยังไม่เคยเห็น มิติในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่า ทำไมจะต้องมีพาย ทำไมจะต้องมี 3.14 ทำไมจะต้องมีเศษ1/2คูณ27 เอ้ยคูณ7เอ้ยเศษ1/2ไม่ใช่22ส่วน7เขามีไว้เพื่ออะไร ใครหามาได้ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มแรก เขาบอกไว้อย่างนั้นเหรอ เขาไปเก็บ ตัวเลข 22 ส่วน 7 มาจากไหน ผมหามาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เคยเจอ เพราะ 22 ส่วน 7 ผมก็ไม่รู้ ว่าสิ่งที่เป็น 22 ส่วน 7 เขาเกิดจากอะไร แล้ว 22 ส่วน 7 ตรงเนี้ย จะมาเกี่ยวอะไรกับวงกลม ที่เราหากันอยู่ แต่ 22 ส่วน 7 มันจะต้องมีเหตุและผล ของสิ่งที่มันเป็น เขาจะตั้งขึ้นมาเพื่อ อะไรล่ะ เพื่อสิ่งที่เป็นนัยยะ สิ่งที่เป็นขนาดปริมาตร ปริมาตรสนธิ หรือว่าสิ่งที่เป็น กำหนดจากตัวเขาเอง อย่างนั้นหรอกเหรอ ในวงกลม ผมเรียนคณิตศาสตร์มา ไม่เข้าใจ มา10 ปีละ แต่ผมอธิบายได้ ด้วยความที่ไม่เข้าใจตรงนั้นน่ะ เราอธิบายได้ทั้งหมด ในสิ่งที่ ด้วยความไม่เข้าใจ แต่เขา อธิบายไว้แล้ว